สวัสดีครับ ผมเรือโทศิรประกรณ์จันทรตำแหน่งอาจารย์ผู้ช่วยประจำวิชาภาษาต่างประเทศ แผนกฝึกศึกษา ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยครับ สำหรับในวันนี้ครับก็จะนำความรู้เรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้นครับมาฝากน้องๆกันนะครับ ภัยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ใกล้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงภัยที่เกิดขึ้นรอบตัว และการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่สามารถหาได้จากใกล้ตัวครับ ครับผมสำหรับตอนที่1นะครับก็จะขอพูดถึงเรื่องขอบข่ายความปลอดภัยในสถานศึกษาครับ ภัยที่1ครับเป็นเรื่องของยาเสพติดครับ ผู้ที่ติดยาเสพติดนะครับก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงครับมีอาการทางจิตนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่ไม่มีสติครับความรุนแรงมีหลากหลายรูปแบบเช่นกันนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ระดับบุคคลนะครับไปจนถึงระดับสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับการล่อลวงลักพาตัวครับการทะเลาะวิวาทการกลั่นแกล้งรังแกนะครับสำหรับภัยที่3ครับคือภัยพิบัติต่างๆนะครับซึ่งเกิดจากธรรมชาติภัยธรรมชาติก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เราคุ้นชินกันดีอย่างน้ำท่วมไฟไหม้นะครับไฟไหม้ป่านะครับพายุดินโคลนถล่มแผ่นดินไหวเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวก็สามารถก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับโต๊ะเก้าอี้สระน้ำอาคารเรียนนะครับตู้น้ำดื่มสนามกีฬาอาคารก่อสร้างบันไดเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งประตูโรงเรียนครับโรคอุบัติใหม่ก็คือโรคติดต่อที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับปัจจัยการเกิดเนี่ยมันมีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากรนะครับพฤติกรรมของมนุษย์และสัตว์ครับมีการแพร่ระบาดนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องดูแลตัวเองนะครับ หมั่นใช้แอลกอฮอล์นะครับในการล้างมือนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยน้ำสะอาดของใช้ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เหรียญและแบงค์นะครับรีโมททีวีที่เราจับกันในบ้านนะครับอ่างล้างจานฝานั่งชักโครกแม้กระทั่งคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์นะครับล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็พยายามรักษาระยะห่างจากบุคคล รอบข้างนะครับสำหรับภัยที่6ครับเป็นเรื่องของ PM 2.5 ครับฝุ่น PM 2.5 มันก็มาจากการเผาไหม้นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ทั้งจากมนุษย์เองที่เผาไหม้นะครับจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับการขนส่งระบบขนส่งระบบเดินทางบนท้องถนนนะครับที่ก่อให้เกิดควันและฝุ่นนะครับการผลิตไฟฟ้าแล้วก็มาจากที่อยู่อาศัยครับภัยที่7ครับการค้ามนุษย์ครับการค้ามนุษย์ก็จะมีกระบวนการที่เป็นวิธีการหลอกล่อนะครับก็คือการจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาส่งและกักขังครับโดยวิธีการก็จะมีตั้งแต่การข่มขู่ใช้กำลังลักพาตัวหลอกลวงแล้วก็ใช้อำนาจในทางมิชอบครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะครับให้ ปลอดภัยนะครับ อย่าไปไหนคนเดียวนะครับ พยายามเดินทางกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ แจ้งผู้ใหญ่ผู้ปกครองทุกครั้งเวลาจะออกไปไหนนะครับ ภัยที่ 8 เป็นเรื่องของการคุกคามในชีวิตและทรัพย์สินครับ การคุกคามครับมีขึ้นได้หลากหลายรูปแบบนะครับ จากทั้งคนที่เราใกล้ชิดหรือว่าคนแปลกหน้านะครับ ทั้งในเรื่องของการขูดรีดไถเงินทำร้ายร่างกายไปจนถึงเรื่องของการคุกคามทางเพศ แล้วก็การไซเบอร์บูลลี่นะครับ น้องๆไม่ควรปฏิบัตินะครับ แล้วก็พยายามที่จะไม่ไปคุกคามชีวิตของคนรอบข้างนะครับ พยายามดูแลตัวเองเราให้ดีนะครับ ปัจจุบันครับสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในโลกปัจจุบันมากขึ้นนะครับ จะมีมิจฉาชีพนะครับ แฝงตัวเข้ามาใช้โซเชียลมีเดียในการหาเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงผ่านทางอีเมลนะครับ ให้คลิกเข้าไป แล้วก็ให้โอนเงินนะครับ การหลอกขายสินค้านะครับ หรือแม้กระทั่งการ ล่อลวงผ่านทางโทรศัพท์ อย่างที่เราได้รับสายจากกลุ่ม call center เป็นต้นนะครับ เหล่านี้ครับภัยทั้ง9เนี่ยเป็นภัยที่คิดว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดขึ้นจากมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะดูแลตัวเองได้นะครับ ก็คือเราต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ ถ้าหากว่าคนเราครับตั้งอยู่ในศีลธรรมนะครับ มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับ เราก็จะสามารถ หลีกเลี่ยงนะครับจากภัยเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกมาแล้วว่าภัยที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าภัยธรรมชาติ ก็คือภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ครับ
ขั้นตอนที่ 1 ประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย ขั้นตอนที่ 2 เป็นการปลุก และดูประเมินผู้ป่วยครับ คุณครับ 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 ไม่มีการกระพริบตา ไม่มีการตอบสนองของการหายใจ ขั้นตอนที่ 3 ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ มีคนหมดสติ ช่วยโทรเบอร์ 1669 ขอเครื่อง AED มาด้วย ขั้นตอนที่ 4 การ CPR จุดที่เราจะทำการ CPR นะครับ จะแบ่งตามนี้นะครับ กระดูกกึ่งกลางหน้าอก นำส้นมือนะครับ ไปวางไว้ตรงจุดตัดที่กล่าวไปเมื่อกี้ นำมืออีกข้างไปประสานนะครับ ทำการยกสะโพกขึ้นมานะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ส้นมือ นะครับ แขนตึงนะครับ การกดอัตราการกด 100 ถึง 120 ครั้งต่อ 1 นาที จังหวะนับจะเป็นประมาณนี้นะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ทำการประเมิน 8 วินาที 1 2 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้นให้ทำการ CPR ต่อ
การปฐมพยาบาลหักพันดามนะครับเมื่อเราไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับพลัดตกลงมานะครับทำให้แขนได้รับบาดเจ็บนะครับวิธีการดามนะครับ1ให้เราไปนำไม้มา2ชิ้นนะครับ นำผ้ามา2ผืนนะครับ เราไปประเมินผู้ป่วยก่อนว่าเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บบริเวณท่อนแขนนะครับนำไม้ชิ้นแรกมานะครับพาดไปบริเวณท่อนแขนนะครับ ไม้ชิ้นที่2นะครับ สอดไปบริเวณแขน หลังจากนั้นนะครับนำผ้านะครับ มาพัน หัวกับท้ายนะครับ มัดด้วยเงื่อนตาย ผ้าผืนที่2เหมือนกันนะครับ พอเรามัดเสร็จนะครับ ท่อนบริเวณท่อนแขน ที่มันหักนะครับก็ไม่สามารถขยับได้เพราะว่าเราทำการดามไว้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ โทรเรียกรถพยาบาลโทรเบอร์1669ให้รถพยาบาลมารับ ครับ
วิธีที่1นะครับเป็นท่าประคองเดินนะครับในการที่ จะให้เขาลุกขึ้นมานั่งและประคองเดินต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทำมือในลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับนั่งคุกเข่าลงไป นะครับที่ศีรษะของ ผู้ประสบภัยนะครับจากนั้นนะครับนำมือนะครับสอดผ่านลอดช่องบริเวณศีรษะนะครับให้ศีรษะเขาอยู่บนแขนของเรานะครับจากนั้นให้มือของเราเนี่ยไปคีบบนบริเวณหัวไหล่ของผู้ประสบภัยนะครับจากนั้นนะครับออกแรงยกผู้ประสบภัยให้อยู่ในลักษณะของการนั่งนะครับจากนั้นนำเข่านะครับนำเข่าหรือ หน้าแข้งของเรานะครับขนาบไปกับหลังของผู้ประสบภัยนะครับจากนั้นนะครับนำมือนะครับ มือซ้ายนะครับข้างของผู้ประสบภัยนะครับขึ้นนะครับ พาดระหว่างคอของเรานะครับ แล้วก็ใช้มือซ้ายของเรานะครับจับข้อมือของผู้ประสบภัยไว้นะครับจากนั้นนะครับใช้มือขวานะครับจับบริเวณนะครับ หูเข็มขัดหรือหูกางเกงนะครับจากนั้นนะครับให้สัญญาณในการยกนะครับในการลุกขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับใช้เท้าขวาของเรานะครับเขี่ยเท้าที่เจ็บของผู้ประสบภัยไปด้านหน้านะครับแล้วก็ทำการเดินพร้อมๆกันนะครับลักษณะนี้ครับ ท่าที่2นะครับจะเป็นท่า กอดลากนะครับ การปฏิบัตินะครับจะทำเหมือนกับท่าที่1เลยนะครับอันดับแรกให้ทำมือลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับ ย่อตัวลงไปนะครับ ด้านศีรษะของผู้ประสบภัยจากนั้นนะครับสอดแขนนะครับผ่านศีรษะของผู้ประสบภัยนะครับให้ นะครับศีรษะผู้ประสบภัยอยู่บนแขนเรานะครับจากนั้นนะครับ แขนมือของเรานะครับ คีบบนหัวไหล่ของผู้ประสบภัยนะครับจากนั้นออกแรงยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาพร้อมกับนำหน้าแข้งของเรานะครับไปขนาบกับหลังผู้ประสบภัยนะครับจากนั้นนะครับให้นำมือของผู้ประสบภัยนะครับมาซ้อนกันลักษณะนี้นะครับเหมือนขัดฉากนะครับจากนั้นนะครับนำมือของเราทั้งสองข้างนะครับล้วงผ่านนะครับรักแร้ของผู้ประสบภัยจากนั้น คว่ำมือและกำแขนของผู้ประสบภัยทั้งสองข้างไว้ด้วยกันลักษณะนี้นะครับในการคว่ำมือนะครับจากนั้นนะครับให้เราชักเท้าด้านหลังนะครับไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็นำเท้าด้านหน้ากลับมาเล็กน้อยจากนั้นออกแรงดึงนะครับลักษณะนี้นะครับทำเป็นจังหวะนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำเปลแสวงเครื่องจากอุปกรณ์รอบตัวเรานะครับอันดับแรกนะครับให้นำผ้าห่มนะครับ มา1ผืนนะครับมาทำการ ปูนะครับหรือคลี่ออกนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับให้แบ่งผ้าออกเป็น3ส่วนนะครับเท่าๆกันนะครับ จากนั้นนะครับให้นำไม้นะครับ ที่มีลักษณะ พอเหมาะนะครับหรือแข็งแรงนะครับและแข็งแรงนะครับมาทำการวางนะครับ ให้ได้นะครับ3ส่วนตามที่เราแบ่งไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้ผ้าส่วนที่1ส่วนที่2และส่วนที่3นะครับเท่าๆกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพับผ้าส่วนที่1เข้ามาหาส่วนที่2ครับ ต่อไปนะครับพับผ้าส่วนที่3กลับไปหาส่วนที่2ครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับในการทำ ต่อไปเราจะเป็นการยกและเคลื่อนย้ายนะครับผู้ประสบภัยออกจากจุดตรงนี้นะครับโดยนะครับจะมีผู้ยกที่อยู่ด้านศีรษะและด้านท้ายนะครับเราจะให้เอาด้านเท้านะครับ ไปนะครับ หันเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะให้ทั้งสองท่านนะครับนั่งลงนะครับแล้วก็จับนะครับที่หูเปลทั้งสองหูนะครับ จากนั้นนะครับจะให้คนทางด้านที่อยู่ทางด้านศีรษะนะครับเป็นคนให้สัญญาณในการยกและเดินครับ
1 2ยก หน้าเดิน
สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ การใช้ถังดับเพลิงนะครับ และการ ใช้ถังแก๊สในการตรวจสอบถังแก๊สและเป็นการเปิดปิดถังแก๊ส และเมื่อถังแก๊สเกิดเหตุการณ์สายหลุดเราต้องทำอย่างไรในขั้นตอนต่อไป ต่อไปนะครับ จะเป็นการนะครับดับไฟนะครับด้วยการสะบัดสายนะครับวิธีการสะบัดนะครับให้ยกปลายสายขึ้นมานะครับแล้วสะบัดออกเฉียงนะครับ45 องศานะครับ ข้างลำตัวแบบนี้นะครับก็จะทำให้ไฟดับได้ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิต นะครับเมื่อนะครับถังแก๊สนะครับได้หลุดออกจากสายนะครับจะเกิดลักษณะก็คือจะเกิดเป็นเพลิงแบบนี้นะครับวิธีการเข้านะครับ การเข้าดับนะครับถังแก๊สนะครับให้นักเรียนนะครับก้มต่ำนะครับย่อตัวลงมานะครับและยกมือขึ้นมือข้างใดก็ได้นะครับที่เรียนถนัดนะครับให้นำมือมาปิดที่บนหน้าผากนะครับแล้วก็ค่อยคลานเข้าไป นะครับ คลานเข้าไปอย่างนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้เอื้อมมืออีกข้างหนึ่งนะครับมาปิดที่วาล์วถังให้เรียบร้อยนะครับเป็นการปิดแก๊สนะครับ และขณะที่ถอยออกนะครับให้นักเรียนนะครับย่อตัวแล้วค่อยก้าวถอยหลังแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตการใช้ถังดับเพลิงผงเคมีแห้งนะครับมี4ขั้นตอนดังนี้นะครับวิธีที่1นะครับ ดึงครับดึงอะไรก็คือดึง สายนะครับเส้นสีดำแบบนี้นะครับวิธีที่2นะครับก็คือการปลดนะครับก็คือปลดสลักนะครับผม วิธีการปลดนะครับใช้การบิดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปลดออกมาลักษณะแบบนี้ กดนะครับก็คือกดไปที่บริเวณที่คันบีบนะครับของถังดับเพลิง เห็นไหมครับจะมีเปลวนะครับก็คือเป็นผงเคมีแห้งออกมาลักษณะแบบนี้ถ้าเรากดออกไปวิธีที่4นะครับให้นักเรียนนะครับจับบริเวณโคนปลายสายนะครับแล้วให้ทำการส่ายนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิต การใช้ถังดับเพลิงนะครับวิธีการเข้านะครับผมให้หยิบ ถังขึ้นมานะครับแล้วนำปลายสายนะครับชี้ไปที่ต้นเพลิงแล้วก็ทำการเดินเข้านะครับระยะห่างนะครับการฉีดนะครับให้อยู่ประมาณ 2-4 เมตรนะครับ วิธีการฉีดให้สะบัดไปมาอย่างนี้นะครับ
ขั้นตอนในการปฏิบัติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำขั้นต้นแบ่งเป็น 4 ขั้นตอน 1. ตั้งสติ การตั้งสติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเพื่อเป็นการ เตือนตัวเองในการช่วยเหลือเพื่อนโดยที่เราจะไม่วิ่งหนีไปที่อื่น 2. ตะโกน การตะโกนขอความช่วยเหลือคือการตะโกนบอกเพื่อนคนรอบข้างหรือคนที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุให้ได้ยินเสียงเราเพื่อจะได้มีคนมาช่วยได้ทัน
ครับช่วยด้วยครับมีคนตกน้ำครับช่วยด้วยครับมีคนตกน้ำโทร169หน่อยครับ
3. โยน การโยนคือโยนสิ่งของที่อยู่รอบบริเวณที่เกิดเหตุที่ลอยน้ำได้ให้ผู้ประสบภัย เพื่อช่วยพยุงตัวในการลอยน้ำ
ครับเตะขาลอยตัวไว้นะครับเดี๋ยวจะโยนถังให้ก่อนนะครับเตรียมตัวรับนะครับ ต่อไว้ก่อนนะครับ
4. ยื่นวัสดุที่มีความยาวให้ผู้ประสบภัยจับแล้วดึงกลับเข้ามาที่ฝั่ง
เตรียมตัวรับไม้นะครับ ยื่นไม้ให้จับแล้วนะครับจับไม้ไว้ นะครับ ลอยตัวไว้ ดึงตัวเข้ามา
วิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับเราพบว่ามีการกราดยิงนะครับเกิดขึ้นบ่อยครั้งทั้งในพื้นที่สาธารณะและในสถานศึกษานะครับ วันนี้ครับมีเทคนิคที่น้องๆสามารถนำไปใช้นะครับ เพื่อเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ครับ โดยเราจะเรียกว่าวิธีการหนีซ่อนและสู้ครับ หนีครับเป็นวิธีแรกนะครับ เมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับ น้องๆอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยหนีให้ไกลที่สุดนะครับ พยายามออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดครับ ตั้งสตินะครับ แล้วก็ทิ้งสัมภาระนะครับ ทุกอย่างนะครับที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ เลือกเส้นทางที่ปลอดภัยครับ โดยเฉพาะเมื่อเราอยู่ในสถานศึกษาของเราเองเนี่ยเราจะรู้ว่าเส้นทางไหนที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ พยายามวิ่งหนีอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเข้าพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว ก็ให้โทรแจ้ง 191 ครับ ซ่อนครับ เมื่อเรา ต้องหนีเข้าห้องนะครับ พยายามเข้าห้องที่ มีประตูนะครับ มีประตูและหน้าต่าง สามารถปิดได้นะครับ เมื่อเข้าไปในห้องแล้วครับ กดล็อกประตูห้องนะครับ พยายามหาโต๊ะและเก้าอี้ครับ มาปิดกั้นประตูไว้ครับ เพื่อไม่ให้คนร้ายพังประตูเข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นครับปิดไฟครับ ให้สภาพห้องนะครับ มีสภาพมืดนะครับ งดใช้เสียงครับ ปิดเสียงโทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือให้น้อยที่สุดครับ สู้ครับ สู้จะเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ใช้เมื่อจวนตัวจริง ๆนะครับ เราจะถ้าเกิดว่าเรามีเข้าไปหลบอยู่ในพื้นที่ที่มีเพื่อนหรือว่ามีบุคคลหลาย ๆ คนอยู่ด้วยนะครับ แล้วคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาจนถึงตัวแล้วเนี่ยให้ช่วยกันโจมตีให้มากที่สุดนะครับ คว้าอาวุธทุกอย่างที่อยู่ในห้องในบริเวณนั้นนะครับ ที่จะมาเป็นอาวุธได้นะครับ ถือติดมือไว้นะครับ พยายามโจมตีแล้วก็ เบี่ยงเบนความสนใจนะครับ จากคนร้ายด้วยการขว้างปาข้าวของในห้องนะครับ ไม่ให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อจวนตัวจริงๆแล้วเราถึงจะสู้นะครับ ก็พยายามสร้างอาการบาดเจ็บให้กับคนร้ายได้มากที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาร้องขอชีวิตนะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงแล้วนะครับเราก็จะต้องมีการแสดงตนนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ป้องกันการเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนร้ายนะครับให้ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทิ้งอาวุธครับชูมือเปล่าให้เห็นแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะถามว่าในห้องนี้มีคนร้ายไหมคนร้ายมีลักษณะอย่างไรมีอาวุธอะไรนะครับ ก็หวังว่าความรู้ที่ได้นำเสนอไปนะครับจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการช่วยเหลือตนเองและคนรอบข้างครับและอย่าลืมนำความรู้นี้นะครับไปเผยแพร่ต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ